สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าเป็นประจำนะคะ วันนี้เราพบกันในวันจันทร์ที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ ดิฉันอนุภาสีรวงนะคะ มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมานี้ค่ะ ดัชนีปิดอยู่ที่ระดับ 1,287.07 จุด เพิ่มขึ้น 12.46 จุด หรือคิดเป็น 0.98% มูลค่าการซื้อขาย 14,215.36 ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์วันนี้นะคะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัทบัตรกรุงไทย จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น KTC ค่ะ ซึ่ง KTC นะคะก็ได้เปิดงบไตรมาสที่ 3/68 ออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยมีกำไรสุทธิ 1,951 ล้านบาท และงวด 9 เดือนแรกของปี 68 นะคะ มีกำไรสุทธิ 5,707 ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้บริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปนะคะก็ได้ให้ความเห็นต่องบของ KTC นะคะ โดยระบุว่า KTC รายงานกำไร Q3/68 ทำ New High ได้ตามคาด โดยเพิ่มขึ้นทั้ง Year on Year และ Q on Q ค่ะ จากรายได้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นและค่าใช้จ่ายดอกเบี้ย และการตั้งสำรองลดลง สินเชื่อลดลงจากไตรมาสก่อนแต่ยังเป็นบวกอยู่ และดีกว่าอุตสาหกรรม ในขณะที่ปริมาณ NPL ยังทรงตัว ยังคงประมาณการกำไรปี 68 ซึ่งอาจจะเพิ่มขึ้นไม่มาก แต่ก็ทำ New High ได้ ยังคงราคาพื้นฐาน 37 บาท และแนะนำซื้อค่ะ ด้านบริษัทหลักทรัพย์บล.พายนะคะก็ได้ให้ความเห็นว่าคงคำแนะนำซื้อ KTC ค่ะ เนื่องจาก 1 นะคะ งบดุลแข็งแกร่งขึ้น ลดภาระสำรองหนี้และระดับ coverage ratio ที่สูงถึง 470% แข็งแกร่งรองรับความผันผวนทางเศรษฐกิจ และ 2 นะคะ คาดว่าผลตอบแทนเงินปันผลจะอยู่ที่ 4.4 ถึง 4.5% ในปี 2025 ถึง 2026 และ 3 ค่ะ ก็คือ valuation ไม่แพง ซื้อขายที่ price per book value ปี 26 นะคะ ที่ 1.6 เท่า และ PE 26E ที่ 10 เท่าค่ะ ประเมินมูลค่าพื้นฐานใหม่นะคะ ที่ 36 บาท จากเดิม 32 บาทค่ะ ด้านผลการดำเนินงานไตรมาสที่ 3 ของปี 2568 หรือปี 2025 นะคะ กำไรสุทธิอยู่ที่ 1.95 พันล้านบาท เติบโต 1.7% year on year นะคะ และเติบโต 3.0% Q on Q และ NPL ratio ทรงตัวที่ 1.85% เศรษฐกิจที่ชะลอตัวทำให้กำลังซื้อลดลง และการปล่อยสินเชื่อใหม่ระมัดระวังสูงขึ้น ส่งผลให้สินเชื่อขยายตัวจำกัด โดยคาดอัตราการเติบโตของกำไรได้ราว 2% ในปี 2025 ถึงปี 2026 ค่ะ ด้านบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนะคะ ก็ให้ความเห็นต่องบการเงินของ KTC เช่นกันนะคะ โดยระบุว่าคงคำแนะนำ buy นะคะ ปรับใช้ Target Price ปี 2026 ที่ 42 บาท และคงเป็น Top Pick ของกลุ่ม คู่กับ MTC นะคะ ที่แนะนำ buy เช่นกัน ราคาเป้าหมายของปี 2025 ประเมินที่ 58 บาทสำหรับ MTC นะคะ เพราะหนึ่งก็คือ KTC นั้นมีจุดเด่นเรื่องงบดุล 2 ค่ะ เงินปันผลน่าสนใจนะคะ Dividend Yield คาดที่ 4-5% 3 ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลงค่ะ 4 นะคะกำไรสุทธิปี 2025 คาดทำจุดสูงสุดใหม่ต่อจากปี 2024 ขณะที่อยู่ระหว่างการดำเนินการประกอบธุรกิจขายประกัน คาดจะเป็นตัวต่อยอดรายได้ในอนาคตสำหรับกำไรสุทธิไตรมาส 3 ของปี 2025 ที่รายงาน 1,951 ล้านบาทใกล้เคียงกับที่บล.กรุงศรีและตลาดคาด โดยกำไรเพิ่มขึ้น 2% year on year และ 3% Q on Q จากการเพิ่มขึ้นของรายได้ดอกเบี้ย และการลดลงของค่าใช้จ่ายสำรอง ด้านคุณภาพสินทรัพย์บริหารได้ดี NPL ratio อยู่ที่ 1.85% ใกล้เคียงกับไตรมาส 2 ของปี 2025 ค่ะสำหรับหุ้น KTC นะคะ ก็มาปิดการซื้อขายภาคเช้าที่ระดับ 30 บาท 75 สตางค์นะคะ บวกไป 75 สตางค์หรือว่าคิดเป็น 2.50% ค่ะ มีมูลค่าการซื้อขาย 263.49 ล้านบาทค่ะ นี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนนะคะ ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันในวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใด ต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ ติดตามอ่านข่าวแบบเรียลไทม์ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com ค่ะ และยังติดตามได้ทางช่องทาง Facebook Instagram X Line Square Telegram Threads TikTok รับชมย้อนหลังที่ช่อง YouTube Channel นะคะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณค่ะ วันนี้ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ